สืบเนื่องเรื่องจากเรื่องการพัฒนาคุณภาพ มาตรฐานที่ยั่งยืนนะครับ ในแนวความคิดของผมมันเริ่มต้นจากว่าเราจะทำเรื่องอะไร ประเด็นเป้าหมายของเรามีความชัดเจนแค่ไหนถ้าเราเข้าใจบริบทว่าเราต้องการอะไรเป้าหมายคืออะไร แล้วเราก็ออกเขาเรียกว่าดีไซน์ระบบครับดีไซน์ระบบการให้บริการแล้วดูผลลัพธ์ว่ามันตอบโจทย์สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้มากน้อยเพียงใด ถ้ายังไม่ได้เป้าหมายเราจะมีการพัฒนาปรับปรุง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นได้อย่างไรแต่ถ้าเกิดมันดีขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นได้ดีกว่าเดิมได้อย่างไร ส่วนตัวเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยมันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราทำงานประจำได้ดีแล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าเฮ้ยมันมีตัวอะไรที่เป็นตัวบอก ของเป็นเชิงมาตรฐานไหมถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นตัวจับตัวมาตรฐานทำให้ระบบของการพัฒนางานของเราที่มีคุณภาพแล้วมาตรฐานมันจะไปด้วยกันส่วนความยั่งยืนมันขึ้นอยู่กับว่าเราทำเรื่องนั้นมันตอบโจทย์บริบทหรือเปล่า ถ้ามันตอบโจทย์บริบทมันก็คือความยั่งยืนแต่บางทีเนี่ยเรื่องบริบทของพื้นที่เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยน เพราะนั้น สำคัญคืออย่ายึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเราควรต้องมีการปรับปรุงพัฒนาแนวคิดว่าสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นอันนึงอันแรกมาตรฐานแบบนี้ปีหน้ามาตรฐานอาจจะเปลี่ยนไป เราก็ต้องพร้อมกับการปรับเปลี่ยน เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยนได้ปุ๊บเรามีแนวคิดของการพัฒนาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วน มันก็จะเกิดความยั่งยืนในอนาคตก็คืออย่ายึดติดครับถ้าผลลัพธ์ที่ทำแล้วยังได้เป็นแบบเดิมอยู่เนี่ยต้องมาดูว่ามันมีเป็นประเด็นปัญหาอะไร เราก็ต้องมีการพูดคุยกันในทีมเพื่อในการปรับเปลี่ยนเขาเรียก Service Redesign ให้มันได้เชิงปริมาณและคุณภาพมากขึ้นครับ